วันนี้เราผลิตแชมพูปลูกผมกันอีกแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านดูความเข้มข้นของแชมพูนะคะ สีก็อาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่าเราเพิ่มสมุนไพรเข้าไปอีกมากมาย นะคะ เช่นเช่นสมุนไพรดอกอัญชัน อันนี้ใส่เข้าไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็ว่านงาช้าง อันนี้ทำให้ กระตุ้นให้ผมขึ้นรากผมแข็งแรงด้วยนะคะ วันนี้เราผลิตแชมพูปลูกผมกันมากมายเลยนะคะดิฉันผลิต ด้วยความใส่ใจตั้งใจทุกรายละเอียดนะคะ ทุกท่านใช้อย่างปลอดภัยแล้วก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดผมขึ้นดกดำเลยนะคะ หากท่านใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ ทุกท่านอุดหนุนแฮร์สปาไทยได้ทุกศูนย์ทั่วไทยหรือตัวแทนทั่วไทยใกล้บ้านท่านเลยนะคะ แชมพูปลูกผมสมุนไพร ไทยเฮิร์บสปาค่ะ